เดี๋ยว ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว ไหวไม่ได้ครับซูมไม่ได้ซูมไม่ได้ เอาเป็นแถวเลยเอาเป็นแถวเลยเอา กี่ตัวกี่ตัว ฮะ ครับต้องใช้ครีมเอ้ยมาครับผงปลาเหลือง เราต้องใช้ครีมครับกินลึก น้อยเอาขึ้นเร็วไปหน่อย นั่นหนึ่งตัดไอเบ็ดออกเหรอ ตัดเบ็ดออกอีกเหรอ ไม่มีแค่นั้นกี่ตาห้าตา อันกัน อุ้ยทำไมเอาขึ้นมาตัวเดียว ข้างหลังโดนไหมครับ นี่ข้างหลังเหมือนจะโดนหลายตัวเนี่ยกี่ตัวครับ โอ้ยแจ๋วแจ๋ว สวยงามครับสวยงาม แจ๋วแจ๋วเยี่ยม ไอ้ ยังต้องใส่นี่แล้ว ตะกร้าเราแล้ว เดี๋ยว ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว ไหวไม่ได้ครับซูมไม่ได้ซูมไม่ได้ เอาเป็นแถวเลยเอาเป็นแถวเลยเอา กี่ตัวกี่ตัว ฮะ ครับต้องใช้ครีมเอ้ยมาครับผงปลาเหลือง เราต้องใช้ครีมครับกินลึก นี่เอาแล้วครับนะกอไปกอไปเลยอย่าช้าอย่าช้ากอไปเลยครับให้มันตึงตลอดเลย แจ๋ว กอไปเลยกอไปเลยไม่ต้องไปตั้งแล้วครับ ไม่ต้องไปตั้งไม่ต้องไปตั้ง กอไปเลยครับกอไปเลยเดี๋ยวเก็บสายก่อน นะครับ ไปดูหน้าดูตามันสิ
ตั้งใจก่อนมาก
มันตึงไหมน่ะ ตึงอยู่ไหมกอไปเลยเนี่ยกอไปเลย
สวนแล้วมั้ง
ฮะ
ใช่
ไม่ปั่นไม่เข้าช่างมันกออย่างเดียว
กอไปกอไป
ต่อไป
เนี่ยสวนแล้ว
ใช่ไหมครับไม่ต้องไปตั้งเบรกให้มันตื้ออย่างเดียว
เอาไว้ฝั่งนู้น แบบคันนี้ค่ายฝั่ง
ความรู้สึกตอนนี้เรา ตื้อๆ
ตื้อครับตื้อ
เอาแบบเก๋าๆปั่นไม่เข้าช่างมันให้สายตึงอย่างเดียว เอามันตายคาเบ็ดเลยนานๆจะได้ปั่น
โอ้ยนั่นชาร์จแล้วน่ะ
เอ้ย อะไรวะ
มันนั่นแหละชาร์จอยู่น่ะ
กระโดดเหรอ
โดดชาร์จอยู่ที่เนี่ย
อะไรวะ ทำไมมันกระโดดอ่ะ
ไม่รู้
ยังตึงอยู่ป่ะ กระโดดสู้เลยกระโดดหนีเลย
โน่นน่ะ มันสวน
ฮะ
หลุดป่ะ
หลุดดิ
ฮะ
มันชาร์จอีกทีอะไรทีนะ
หลุดเหรอ
หลุด
ฮะ อะไรอ่ะ
มันชาร์จหลุดเลย
เหรอ
มันกระโดดสะบัดตะกี้นะเห็นป่ะ โจเห็นช่วงมันกระโดดป่ะ ทีที่สองนะปัก
เขาเป็นอะไรเขาวันนี้เขาเป็นอะไรกันวะเนี่ยวะ
โอ้โห
หลุดครับ
จบข่าวแต่ไม่ได้สำนัก
โอ้มันสะบัดแรงมากเลยนะ
โอ้โห
โอ้นี่ดูรอยดิ
โอ้ มันเป็นอะไรวะวันนี้วะ ขนาดเล่นคามือเลยนะน่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ มันอยู่แล้วมันชาร์จสองทีตะกี้เนี่ย เอาใหม่เอาใหม่
เออ
ต้องเอาใหม่ดิ
โอ้ ครั้งที่เท่าไหร่นะ รอบ
อันที่สี่ครับ
สี่แล้วนะ เออ มันเป็นอย่างนี้นะ
มันเป็นอย่างนี้
ว่าจะไม่พลาดนะเมื่อกี้นะว่าอยู่แล้วนะใจเย็นตื้อแล้วนะ
มันอยู่แล้วมันชาร์จสองทีชาร์จอีกทีนึงปึ๊กหลุดเลย
เออ โอ้ตาย
มันตึงตลอดนะตะกี้เนี่ย
วันนี้วันอะไรวะ
อย่าไปนะ
ฮะ
อย่าไปนึกถึงวัน เอาใหม่ อย่าไปนึกว่าวันอะไร
โอ้ยไม่น่าหลุดเลยโอ้ยถ้ามันหลุดทำไมไม่หลุดตั้งแต่ทีแรก
มันเห็นตัวแล้ว
เออ
ปักสองทีนะ
อะไรที่
รู้ไหมไอ้เหยื่อที่หลุดไปนะทอดได้เต็มจานแล้วน่ะ
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ มาผมล้วงให้มา นี่ออกมานี่เลย
นี่ โอ้ยเห็นตัวแล้วน่ะ
แล้วปกอช้าไป
ฮะไม่ก็สายตึงตลอดนะ ไม่ได้ย้ำนะไม่ได้ย้ำนะย้ำไปกี่ที
ย้ำสองที
เออมันก็น่าจะอยู่แล้ววะ
มันโดดชาร์จตะกี้สะบัด
เออ โอ้ย
กระโดดขึ้นเหมือนกระทงล่มเลยอะ
โดดเลยนะ
ปุ๊บละ
พี่เห็นมันชาร์จทีที่สองป่ะ
นะครับ หลุดนะครับ ตัวที่สี่นะครับหลุด ไม่เป็นไรนะครับบอก ไม่ใช่วันของเรา นะครับ
เอาใหม่ครับ
เอาใหม่ลุ้นใหม่ ลุ้นใหม่ครับ ไปใหม่นี่นะครับขวด เราไม่ได้ทิ้งนะครับ อย่ามาดราม่าว่าเราทิ้งขวดลงน้ำอีกนะครับ
ไม่หลุดครับ
ขวดยังอยู่ในสายนะครับนี่ครับ นะ ชอบดราม่ากันนะด่าจัง นะครับขอร้องนะครับเม้นให้เม้นแบบสุภาพสุภาพ
ขวดยังอยู่ครับ
ขวดยังอยู่นะครับเราไม่ได้ทิ้งขวดลงน้ำนะครับ โอ้โหปลา นี่ขวดยังอยู่นะครับอย่าดราม่า อย่าดราม่าไอ้ปล่อยอินทรีย์ทิ้งขวดลงน้ำอีก
เรียกมาผมก็
เอาเลยครับเอาถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
มันร้องไอโจมันร้องเหรอของมึงอ่ะข้างหลังอ่ะ ร้องเหรอ คันนั้นอ่ะ
แม่งน่าโดนชีพเป็นไง นะ ไม่น่าหลุดเลย ดีนะผมไม่ได้จับ
ไม่มันชาร์จแล้ว ไม่ปกติทุกทีมันชาร์จนะ
มันอยู่แล้วนะ ไม่มันจะติดกามเปล่าผมว่า กามแข็งป่ะ
มันชาร์จสองทีเลยนะ
มันไม่ได้
ชาร์จเป็นกระทุงร่มเลย
มันสวนไปอีกทีนะ
สวนสองทีที่สองก็หลุด มาบัดหลุดเลย ตัวนี่น่า ผมว่า หลาย ใหญ่กว่าแขนอะ เห็นบ่เห็นตัวอยู่
เห็นแต่น้ำกระจายอยู่ข้างนอก
พอเห็นตัวอยู่
เอาใหม่เอาใหม่ มันทำลุ้นใหม่ครับลุ้นใหม่ฮะ
ที่ไอตัวแรกเอาขึ้นมาไม่ได้อ่ะ
โอ้นั่นแหละ
ไปนะ
พานนั้นหมดเลย <laughs> ใครตัวแรกใครปล่อยตัวแรกครับ
ไม่รู้ครับ
<laughs>
มันขึ้นบกไปแล้ว
ผมไม่รู้ครับอ่ะ พอปล่อยแล้วพาพวกปล่อยหมดเลยผมก็ปล่อย ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่เอาใหม่ ดูครับโดนอีกแล้วเนาะ ดูครับสองตัวตัวบนโดน ชี้ให้ดูหน่อยครับชี้ดูหน่อยมันเป็นที่
ปลา
<laughs> แม่งมันฉลาดเนาะ
เออ
โอ้โหสุดยอดเลย
กินกลางตัวเลยกินนี่เลย
โอ้โห นะครับ
อยู่ใต้ท้องเรือเรานี่แหละ
ไม่ได้ไกลอะไรมากมายเลย นะครับดู โอ้โห ปลาเก๋าเก๋าคู่เลย ว้าว
เก๋าๆอ่ะ
เก๋าเก๋าอะ
เก๋าๆ
เก๋าไหมเก๋าคู่เก๋าคู่ แจ๋ว ข้างหลังโดนไหมครับ
ไม่โดนครับ
ไม่โดนนะข้างหน้าคนละคู่เลย คนไหนตกได้เยอะคนนั้นเป็นคนจับปลา ไม่ไหวไม่ไหว มานับตัวอยู่นั่นล่ะ อดเลย ถ้าได้อินทรีย์ได้กินแล้วเนาะ บอกแล้วอย่าตกมาเยอะ ตกมาเยอะคนไหนตกเยอะคนนั้นแหละจับปลา